ศูนย์ปภเขตสิบแปด จัดซ้อมแผนช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวและสึนามิบริเวณสะพานสารสิน รับมือภัยพิบัติทางธรรมชาติ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สะพานสารสินทั้งฝั่งจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดพังงา ศูนย์ปภเขตสิบแปด จัดซ้อมแผนช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวและสึนามิบริเวณสะพานสารสินเพื่อรับมือภัยพิบัติทางธรรมชาติระดับกลุ่มจังหวัดประกอบด้วยจังหวัดภูเก็ตและพังงาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยสมมุติเหตุการณ์เกิดแผ่นดินไหวสองครั้ง ครั้งแรก เก้าจุดห้า ริกเตอร์ ที่บริเวณหมู่เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย มีเสียงสัญญาณเตือนภัย เจ้าหน้าที่สั่งอพยพชาวบ้านที่อยู่บริเวณบ้านท่าชัดชัยและบ้านท่านุ่น พร้อมด้วยนักท่องเที่ยว ไปรวมตัวกันยังศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอบต.ไม้ขาว และไปอยู่ยังที่ปลอดภัย ครั้งที่สอง สี่จุดห้า ริกเตอร์ บริเวณตำบลไม้ขาว จุดเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดภูเก็ตและพังงา ทำให้คอสะพานสารสินขาด ไม่สามารถใช้การได้ ส่วนด้านบนสะพานเกิดอุบัติเหตุรถชนกัน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ ขณะเดียวกันรถที่กำลังวิ่งบนสะพานได้ตกลงไปในน้ำ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยของจังหวัดพังงา ภายใต้การอำนวยการของศูนย์นเรนทรพังงา ต้องใช้เรือยางและเฮลิคอปเตอร์ของทัพเรือภาคที่สามเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัย ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วนำส่งโรงพยาบาล นายจำเริญ ทิพยพงษ์ธาดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ในฐานะผู้อำนวยการการฝึกซ้อมแผนระบุว่า การฝึกซ้อมดังกล่าวเป็นที่น่าพอใจ โดยได้กำหนดระดับความรุนแรงของภัยพิบัติในการฝึกซ้อมระดับที่สาม คือสาธารณภัยขนาดใหญ่ที่มีผลกระทบรุนแรงกว้างขวาง หรือสาธารณภัยจำเป็นต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญ หรืออุปกรณ์พิเศษ โดยมีการทบทวนแผนการเตรียมความพร้อมทั้งบุคลากร เครื่องมือ และทดสอบระบบสัญญาณเตือนภัย พร้อมกันนี้ได้มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ในอบต.ไม้ขาว จังหวัดภูเก็ต และที่ห้องประชุมกลุ่มเกษตรกรโคกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา การตั้งเต็นท์พยาบาลและการแจกจ่ายเสบียงอาหาร โดยเน้นการให้การช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่ทั้งทางน้ำและทางบก และการปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บ รวมทั้งการเคลื่อนย้ายที่ต้องใช้ระยะเวลารวดเร็ว โดยเน้นไปที่การสื่อสารและการประสานงาน ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยฝั่งทะเลอันดามันและนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ผู้ป่วยรายที่สามรายที่สองรายที่สามขึ้นมาแล้ว
วัดเก่าเลยเดี๋ยวกู้ภัยวัดเก่าจะนำส่งคนไข้ไม่รู้สึกตัวเดินไม่ไหวนะคะเจ็บชายโครงด้านขวามีแผลถลอกแล้วก็ขาผิดรูปมีแผลฉีกขาด รู้สึกตัวนะคะ
ใครใครคนจัดอ่ะ
ต้องต้องรัดที่ต้องรัดไหม
นี่วัดเก่าวัดเก่าครับวัดเก่าวัดเก่า เดี๋ยว
อันนี้